ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีความยินดีขอเรียนให้สาธุชนทั้งหลายทราบว่าเนื่องในวาระครบรอบอายุวัฒนมงคล 70 ปีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาเขมคุณหรือหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสีที่เคารพของพวกเราผู้มอบที่ดินให้แก่ศูนย์วิปัสสนายุวพุทธเขมรังสีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้สมาคมจะสร้างอาคาร 70 ปีเขมรังสีนุสรณ์เพื่อเป็นที่พักพระสงฆ์ขนาด 70 ห้องเป็นโครงการสำคัญต่อจากการสร้างวิหารธรรมโชคชัยนรงค์ซึ่งเป็นวิหารขนาดใหญ่โดยครอบครัวโชคชัยนรงค์เป็นเจ้าภาพที่สามารถรองรับผู้ปฏิบัติธรรมได้ครั้งละ 200 คน และรองรับสาธุชนที่มาร่วมงานบุญต่างๆได้ถึง 800 คน งานสร้างศาสนทายาทโดยเฉพาะพระสงฆ์ที่สามารถเผยแผ่พระสัทธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นงานหลักที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาเขมคุณซึ่งเป็นครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของพระอาจารย์พระมหาวรพจน์กิตติวโรได้มอบหมายให้ท่านดูแลณศูนย์วิปัสสนายุวพุทธเขมรังสีแห่งนี้ตั้งแต่ปี 2555 พระอาจารย์พระมหาวรพจน์ได้สืบสารงานธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้อย่างงอกงามไพบูลย์ ทำให้กุฏิที่พักสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรมที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อจำนวนกุลบุตรที่เข้ามาบรรพชาอุปสมบทเพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรมซึ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นในปัจจุบัน อาคาร 70 ปีเขมรังสีนุสรณ์ จะเป็นสถานที่สำหรับพำนักอาศัยปฏิบัติธรรมเพื่อดำรงพระสัทธรรมให้มั่นคงยาวนานถึง 5,000 ปีตามพุทธทำนายซึ่งเป็นมโนปณิธานของพระอาจารย์พระมหาวรพจน์กิตติวโรที่มุ่งมั่นสร้างให้เกิดขึ้นในยุคนี้ อาคารจะประกอบด้วยห้องพัก 70 ห้องสำหรับพระภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมและห้องพักวิทยากร 4 ห้อง พร้อมด้วยห้องอาหารหรือห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่กว่า 250 ตารางเมตรแบบไม่มีเสากลางสำหรับใช้เป็นห้องฉันภัตตาหารสำหรับพระภิกษุหรือสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมและใช้เป็นห้องอบรมบรรยายธรรมจัดพิธีกรรมรวมทั้งปฏิบัติธรรมได้อีกด้วย อาคาร 70 ปีเขมรังสีนุสรณ์เป็นอาคาร2ชั้นรูปตัวยูมีสวนธรรมอยู่ตรงกลางห้องพักสงฆ์แต่ละห้องมีห้องน้ำในตัวติดเครื่องปรับอากาศออกแบบให้มีความสัปปายะสำหรับการบำเพ็ญสมณธรรม มีที่เดินจงกรมนั่งสมาธิในห้องนอนพร้อมโต๊ะเก้าอี้และระเบียงตากผ้าเป็นต้น อาคาร 70 ปีเขมรังสีนุสรณ์มีกำหนดวางศิลาฤกษ์เริ่มต้นการก่อสร้างในวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิด 70 ปี ของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระภาวนาเขมคุณ หรือหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสี และมีกำหนดก่อสร้างให้แล้วเสร็จก่อนวันเข้าพรรษาของปี 2565 สมาคมจึงขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพกุฏิที่พักปฏิบัติธรรมสำหรับพระสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรม ห้องละ 350,000 บาท หรือร่วมเป็นเจ้าภาพได้ตามกำลังศรัทธา ยุวพุทธิกสมาคมขออนุโมทนาในมหากุศลของทุกท่าน ที่ร่วมสร้างเสนาสนะ เพื่อสร้างศาสนทายาทในครั้งนี้ ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ ขอให้ท่านเจริญในธรรมสัมมาปฏิบัติ จนได้มีดวงตาเห็นธรรมในอนาคตอันใกล้นี้เทอญ ยุวพุทธบ้านแห่งธรรม สร้างคนสร้างที่ใจ